สวัสดีค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ เป็น EP สุดท้ายสำหรับเสื้อลายง่ายๆใส่สบายตัวนี้นะคะ เราจะมาทำริ้วสายรุ้งกันแบบนี้ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆหาเฉดสีของไหม ให้ครบ 7 สี ใกล้เคียงสายรุ้งที่สุดนะคะ อันนี้เราก็ใช้ไหมที่เราเหลือๆเนาะ เส้น 18 ค่ะ เส้น 18 หัวเข็มเราก็จะใช้เข็มที่เล็กลงกว่าตัวเสื้อนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อนี่ เส้นประมาณเส้น 20 20 อ้วนนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ไหม NR2 นะคะ เส้น 18 เราก็หาครบทั้ง 7 สีแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่สีแดงค่ะ เราจะเริ่มต่อไหมตรงนี้นะคะ ใครจะมัดก็ได้นะ แต่เราถนัดแบบนี้ดึงไหมขึ้นมาล็อก1ครั้ง โซ่1นะคะ แล้วเราก็จะเก็บหางไหมไปในตัว เราจะทำพอ1คอหรือ F นะคะ ลงในหลักนี้เป็นจำนวน4ครั้งค่ะ เราก็จะเก็บหางไหมตัวนี้ไปด้วยเนี่ย พับไปพับมา 1 2 3 4 พอได้4หลักแล้วเราจะโซ่1นะคะ โซ่1แล้วเราจะ x ลงในหลักถัดไปนะคะ หลักชิ้นงานนี้นะคะ x ลงในนี้เลย แล้วก็พับหัวไหมมาด้วย แบบนี้ แล้วก็โซ่1เห็นไหมคะ โซ่1พอ1คอ4หลัก โซ่1 x แล้วก็โซ่1ทีนี้เราจะทำพอ1คอลงในหลักถัดไปนะคะ เหมือนตัวนี้พอ1คอ4หลักค่ะ แบบนี้นะคะ พอ1คอ4หลัก โซ่1 x โซ่1พอ1คอ4หลัก แล้วก็โซ่1 ให้เราทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนถึง จุดทางโค้งนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ เราก็ได้ทำปลายแขนมา จนถึง9ดอกแล้วนะคะนับเราจะนับเป็นดอกเนาะนับตรงแดงๆเนี่ยเป็นดอกดอกที่9เนี่ย มันจะชนตรงหัวโค้งมนตรงทางโค้งที่จะขึ้นตรงปลายแขนตรงนี้เลยนะเห็นไหมมันจะเป็นสองป้องเห็นไหม พอถึงดอกที่9เราจะไม่ปัก X ลงในนี้นะคะแต่เราจะปัก X ลงในระหว่างกลางตรงนี้เลย แล้วก็โซ่1แล้วเราก็จะพอ1คอเหมือนเดิมลงในหลักต่อไปนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นตรงแหลมๆไงคะมันเพื่อความโค้งมนน่ะเนาะเพื่องานเกลี่ย ให้ได้เข้ารูปนะคะ โซ่2แล้วปัก X ลงในนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ F ลงระหว่างป้องนี้เลย4หลักค่ะ ตั้งแต่เลยจุดโค้งมนมานะคะเพื่อนๆอย่าลืม แล้วก็ X ลงตรงนี้เลย แบบนี้โซ่2แล้วก็ทำให้ดูอีกนะคะ ลง F 4หลักลงในนี้เลยระหว่างป้อง ตรงนี้จะเป็นจุดปลายแขนนะคะ มันก็จะบานพลิ้วๆสวยๆเวลาเรารีด แบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมคะ เห็นไหมตั้งแต่ ปลายขึ้นมา ตรงนี้ถึงจุดโค้งมน ต้องระวังแล้วให้จับงานอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้จับแขนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยประกบกันเลยนะคะมาร์กไว้ว่าจุดไหนที่เราควรจะ ทำขึ้นต้นโซ่2ก็ตั้งแต่จุดนี้มาเนาะให้เพื่อนๆทำมาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเข้าใจง่ายกันลืม ก็ให้เพื่อนๆถัก ไปจนถึง จุดของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วสีแดงเขาจะมาจบตรงนี้ค่ะ นี่นะคะปลายแขนของเราทั้งสองฝั่ง เรียบร้อยแล้วนะคะสีแดงชั้นที่1ต่อไปชั้นที่2เราจะทำริ้วสีรุ้งนะคะ ก็เหมือนเดิม ต่อไหมไปตรงจุดนี้เราจะใช้เป็นที่ต่อไหมนะคะ ก็ดึงสีส้มขึ้นมา ล็อก1ครั้งค่ะ สีส้มนี่นะคะ เราจะทำทีลงในช่องโซ่1ครั้ง แล้วบน F เนี่ยเราจะทำหลักละ2ครั้งนะคะ ก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงในช่องโซ่เนี่ยที่ว่าโซ่1เนี่ย แล้วก็ดึงผ่านนี่คือ T นะคะ แล้วอยู่บน F เราจะทำซ้ำลงที่เดิม2ครั้งนะคะ 1 2 หลักต่อไปค่ะ 1 2 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วไอ้ตรงโซ่1ตรงนี้นะ เราจะทำที1ครั้ง เห็นไหมคะ ใน1ดอกเราจะได้10ทีลงใน1ดอกตรงนี้นะ เอาใหม่ ตรงโซ่ที่ว่ามีโซ่1ขั้นนะคะ เราจะทำที1ครั้ง แล้วไอ้ตรง F มี4หลัก เราจะทำหลักละ2นะคะ เราก็แทงลงไป แทงลงไปหลักละ2นะคะ เราจะทำแบบนี้จนถึงแขนอีกฝั่งเลย แล้วก็ตัดไหมนะคะ ลายไม่ยาก แบบนี้นะ นี่คือดอกที่2เห็นไหม ใน1ดอกจะมี10ทีนะคะ แล้วดอกที่3เดี๋ยวทำให้ดูอีกดอกหนึ่ง พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องโซ่1แล้วอยู่บนทีเนี่ยทีมี4หลัก หลักละ2นะคะ แล้วมาลงทีตรงนี้อีก1หลัก เห็นไหม เราก็ทำไป2ทีคือพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วลงนะคะ ไอ้ตรงช่อง เห็นไหมคะ ได้3ดอก ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปจนถึงอีกฝั่งนะคะ แล้วก็ตัดไหม ทำเหมือนตรงเริ่มต้นเลยค่ะ ไอ้ตรงตัดไหมแล้วก็ซ่อนปลาย เดี๋ยวเราจะมาเจอกันสีเหลืองค่ะ เราได้ถักสีส้มรอบวงแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองเราจะถักทีลงในทุกๆหลักนะคะ เราก็เริ่มต่อไหม ตรงจุดเดิมนี่ค่ะ ล็อกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะ ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ทีลงไปเลยค่ะ ดึงขึ้นมา3ดึงผ่าน พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงทุกหลักเลยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยการเก็บหัวไหมไปด้วย แบบนี้ แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดพร้อมกันหมดเลยแบบนี้ เราจะทำลงไปในทุกๆหลักจนรอบปลายแขนค่ะ เราได้ทำสีเหลืองจนรอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำสีเขียว ริ้วสีเขียวเนี่ยก็จะทำเหมือนสีเหลืองเมื่อกี้เลย ก็คือทำที ไปจนรอบปลายแขนเลยค่ะ เราก็จะต่อไหมไปจุดนี้เหมือนเดิม ใครกลัวหลุดก็ทำมัดเงื่อนตายได้นะคะ แต่ของเราจะดึงงานขึ้นมาแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็จะพับหางไหมไปในตัวเหมือนเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงบนทุกหลักนะคะ ดึงผ่านอย่างนี้ แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้สุด ถึงปลายแขนฝั่งนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สีเขียวก็รอบปลายแขนจนถึงฝั่งนี้แล้วนะ ต่อไปเราจะขึ้นสีน้ำเงิน ไอ้สีฟ้าก่อน ตอนนี้นะ เราจะทำ V ค่ะ V บน T แล้วก็เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ V แล้วก็เว้นหนึ่งหลักนะคะ รอบปลายแขนเลย ต่อไหมลงไปจุดเดิมนะคะ แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง การทำ V ก็คือพอหนึ่งคอหรือ F นะคะ ลงในหลักเนี้ย ในหลักตัว T 1 1หลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็ปักลงที่เดิม แบบนี้ก็คือ V นะคะ ทีนี้หลักถัดไปเราจะไม่ทำนะคะ เราจะเว้น1หลัก แล้วก็มาลงตรงนี้เลย ก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ปัก F ลงในนี้บวกด้วยโซ่1แล้วก็ F อีก1ครั้งลงช่องเดิมแบบนี้นะคะ นี่คือ V หลักต่อไปเราก็จะเว้น1หลัก แล้วก็มาลงตรงนี้ แบบนี้นะ ลายเราจะทำลายง่ายๆนะคะ เพราะว่าเหมาะกับการเป็นมือใหม่ด้วยเนาะ เพื่อนๆจะได้ถักตามได้ค่ะ สำหรับคนที่ทำใหม่นะ เว้น1หลักแล้วก็มาปักลงช่องถัดไปนะ นี่คือ V โซ่1 F 1เราจะทำ V แบบนี้ไปจนรอบแขนเหมือนเดิม จนถึงแขนปลายแขนฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบเลย เหมือนที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ เราได้ทำสีฟ้ามาจนรอบปลายแขนถึงอีกฝั่งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นสีคราม ซึ่งสีครามเราจะทำแพทเทิร์นลายนี้ แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะทำ F ปลดทีละ2หลักนะคะ แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ F ปลดทีละ2หลักลงใน V นะคะ แบบนี้ค่ะ เราต่อไหมลงจุดเดิมเลยนะคะ ดึงไหมขึ้นมา ล็อก1ครั้ง เราจะทำโซ่ลงบนตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่1แบบนี้นะคะ ขึ้นงานไต่ขึ้นมา แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งลงใน V ค่ะ ดึงขึ้นมาปลด2แล้วก็ค้างไว้ พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงที่เดิม ดึงขึ้นมาปลด2เหลือ3ดึงผ่านค่ะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง ดึงขึ้นมา เหลือ2ค้างไว้ ลงที่เดิมนะคะ แบบนี้ หลักต่อไปเราก็จะแทงลงใน V หลักถัดไปนะคะ ดึงขึ้นมา2ครั้งไว้ ดึงขึ้นมา2ครั้งไว้ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบปลายแขน จะทำให้ดูอีกค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งแทงลงไปใน V นะคะ ดึงขึ้นปลด2ค้างไว้ พันหัวเข็ม1ครั้งแทงลงไปใน V ปลดทีละ2เหลือ3แล้วก็ดึงรวบ โซ่2ขั้น แล้วก็แทงลงในที่เดิมนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งแทงลงที่เดิม ปลดทีละ2ครั้ง เหลือ3รวบ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราจะทำแบบนี้ไปจนสุด อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราจะมาต่อสีสุดท้ายนะคะก็คือสีม่วง เราจะทำ F โซ่3ทำปุ่มนะคะจำนวน5หลักลงใน V แล้วก็หลักถัดไปเราจะทำแค่ X นะคะ แล้วก็หลักถัดไปเราจะถึงทำ F 5หลักนะคะแล้วก็ทำปุ่มด้วยโซ่3นะคะสลับกันแบบนี้ ไปจนสุดแขนค่ะ ต่อไหมไปที่เดิมล็อก1ครั้งนะคะแล้วเราจะไต่งานขึ้นมาจนถึงจุด กึ่งกลางตรงนี้นะคะด้วยแล้ว โซ่1นะคะ โซ่1เลื่อนห่วงมาแล้วก็ขึ้นมาอีก แบบนี้นะโซ่1แล้วเราก็จะทำ F ลงใน V เลย F โซ่3แล้วก็แทง แบบนี้นะ ไหม เราแทงเฉียงๆนะคะ หลักที่2โซ่3แล้วก็แทงเฉียงๆแบบนี้ค่ะ ก็ดึงผ่านทำปุ่มนะคะ อีกหนึ่งหลัก หลัก ที่5โซ่3แบบนี้นะ X ลงในนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะขึ้น หลักถัดไป1คอลงใน V เลย โซ่3ทำปุ่ม X ลงใน V หลักถัดไป แบบนี้นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งลงใน V ช่องถัดไปนะคะ โซ่3แทงเฉียงเฉียง แบบนี้ ย้อนแสงไหม ดึงผ่าน แบบนี้นะคะ หลักสุดท้ายละ ไหม5ครั้งแล้วก็ X ลงใน V ช่องถัดไป ลงในตัว V ช่องถัดไปเห็นไหม แบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนจบงานถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปรีดนะคะเพื่อนๆ